ไข่
อ้าวพี่เอก
ไปกันจะไป
เดี๋ยวไปหาหมูไม่ทัน ไปหาหมูไม่ทัน
ตอบอยากจะประกาศตา
เพื่อนบอกว่านั่งที่นี่
ไม่เป็นไรตา สบายดีลุงตา
เป็นไงวันที่ทำมือ
ค่ะ ที่ไหนคะ
ปรับช่องนี้
ที่ไหนคะปักช่องเหรอคะ ปักช่องเหรอคะ ดีค่ะ
ต้องอย่างไรค่ะ
นิมนต์หลวงตาได้
เดี๋ยวจะมารับหลวงตาไป
ตรงไหนดี
อ่ะ
คนมาไม่เลย
ค่ะ ไม่มาเลยค่ะห่วง จะทำให้เสร็จให้ได้ให้เรียบร้อย
กำลังปูหญ้าอยู่ตาวางมันเนี่ย
ตัวนี้ไม่กัดเหรอ
อ๋อ
ตัวนี้เหรอ
ไม่กัดแล้วเดี๋ยวนี้มันไปที่อื่นมา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้จะกัดใคร
เออ
เออ
แต่ตอนตอนอยู่ที่นี่มันกัด
กัดตั้งหลายตัว
อ๋อ
ตอนนั้นกัดสี่คนติดกัน
เนาะ
เออโจโกก็โดน
แล้วตัวนี้กัดไหมคะข้างหลัง
เกิดไม่กัด
ข้างหลังไม่กัดใช่ไหมคะ
เกิดมันไม่กัดหรอก
ไปอยู่ที่อื่นนานไม่กัด
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเรียกชื่อเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรียกเขาโกปีโกปีถ้าเรียกทันเนี่ยเขากัดไหมคะหลวงตา
ปีกุกปี
ถ้าเรียกชื่อเขาทันนะคะ
ตัวเปี้ยเหรอ
ใช่
ไปละไปเป็นเจ้าของรถ
อาณาเขตแล้วเขาหล่อเหลือเกินด้วย
ใช่
ขนเขิน
ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรนะชื่ออะไรลูก ข้างหลังชื่ออะไรเนี่ย
ต้นไม้ร่มรื่นเลยนะ
ชื่ออะไรลูก เยอะเลยใหญ่
หลวงตา
ตกเข้า
อ๋อใช่มาลงใหม่
ไอ้นั่นเบิร์นมา ตอนร้อนไหมเนี่ย ร้อนไหม เดี๋ยวตรงเนี้ยร้อน
ร้อน
ปักช่องไม่ร้อน
นี่นี่
สุรพลจะบอกจะมารับหลวงตาไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ตัวนี้ก็น่ารักนี่บางตัวนี้
ฮะ
เพิ่นอยากจะชวนหลวงตาไปเที่ยวบ้านที่ปากช่องค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็บอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนพาไปเองอะ
แล้วเมื่อไหร่
เนี่ยเดี๋ยวมีคนพาไป อันนี้ชื่ออะไรคะหลวงตา
ไอ้สวยไอ้สวย
สิงโตสิงโตป่ะเนี่ย
ไอ้สวย
อันนี้ไม่กัดใช่ไหมอันนี้ไม่กัดใช่ไหม
กัดแล้วเนี่ย
สวยแหละ
อันนี้ไอ้สวย
มาช่วยรับแขก
ลูกค่ะลูก
เห็นไหม
โอ้โหหาสาว
ก็รู้ รู้ไอ้เพลินชอบ
กลิ่นนะเธอมีกลิ่นหมามีกลิ่นหมาแมวอ่ะ อะไรหรอกสวย เสียววัน
เดี๋ยวนั่งตัก มีนั่งตัก
มันห่วงตาหนุนมาแล้วใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นั่งลง
สวยนั่งลง
สวยนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง ซีซีซี
นี่
ซี อ่ะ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 ทีไม่ได้
เอาของมาลงลงทานไหมอาม่า
อืม
สวัสดีค่ะ
มานะเหรอ
เพิ่งมาถึงได้สักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยถักเปียน่ารักเลย
กอดกับอาม่าเรียบร้อยแล้ว ถักผมถักผม
โมทนาบุญด้วยกันทอง
โอ้โห
เอามาถวาย
นี่ทองนะคะ ทองนะคะ
ไปเอาทองมาค่ะ ไปเอาทองมาถวาย
โอ้ ที่จะร่วมบุญพระป่าทอง
เฮ้ยร่วมบุญ ให้หลวงตาร่วมบุญด้วย
เออตั้งนานไม่ลุกไปนี้มาลุกมาเลยอ่ะ
เออ เนี่ยค่ะหลวงตา
ทองหลวงตาอธิษฐาน
หลวงตาโมทนาด้วยค่ะ
อะไร
ทองค่ะ จะไป
พุ่มฟรี
เจดีย์อะค่ะ
ที่พระธาตุเชิงชุม ตาโมทนา
อ๋อ ตอนเล็กๆชอบลักรองเท้าเขาเลยชื่อเกิบ
อืม
คนทายก็ทายเก่งนะ คนทายก็ทายเก่งนะหลวงตา
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ใส่ไปในนี้นะ อ๋อโอเคจัดจ้ะ มาถวายของ
ได้คุยอะไรกับหลวงตาไหม
ไม่ไม่คุยค่ะ พอดีเอาทองมาถวาย
อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วกราบเจดีย์กำลังจะ
อ๋อสาธุค่ะ
กราบนมัสการค่ะหลวงตา เมื่อเช้าให้คุยกับสุรพล